มาพบกับเราช่องพายเมษาแม่พลอยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ถามสิก็ตอบแล้ว
ไม่ให้น้องกินส้ม
มันเปรี้ยวน้องมันจะกินไหม มันเปรี้ยว
จับมือ
หวานอยู่ตาหวาน
ป้าวะ
เออ
อุ้ย
อีก็
มาใส่มือกินเนี่ย
รอแล้ว ไปเลยไปอาบน้ำเลยตัวเป็นเมือกเลย
อาบอะไรไม่ได้ให้ช้างตอนกลางคืน ไอ้
นี่กางเกงนี่ใส่ทุกวันนะ
เอ้ย
เอา ไปใส่เสื้อ
เอาไปให้กินดีกว่า
ยายใช้
นี่พาน้องมาทางนี้เร็ว
ไอ้สัตว์นิสัยไม่ดี
พาน้องมาทางนี้
ทำมือ
ไอ้สัตว์นิสัยไม่ดีแล้วเรา
ไปแล้ว
แกะส้มเป็นไหม
เป็น
เมษาหายไปแล้ว
ไปสามานี่มาทำอะไรอยู่ตรงนั้นอยู่
เมษาออกมานี่แล้ว เมษาครับ
เร็ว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 มานี่มานี่เร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว ไปสา
เมษา
นั่น
เน่ ให้ลูกกิน ให้ลูกกินก่อน อาปาก
ขายทิ้ง
มันเปรี้ยว
งีดงีด
ให้เกิน
เดี๋ยวพ่อมึงทำให้ละเพชรอ่ะ บอลนะมึงเป็นคนขี่ขยะ ขี่ขยะถือขยะ
โอ้ย
โอ้ย
มาเลย
ตี
ไปเรียกน้องมาน่ะน้องไปแล้ว
เดี๋ยวน้องมาก่อนเร็ว
ไม่สา
จะได้กินไหมวันนี้ส้มอ่ะ
หนูอะไรจะกิน
หนูกินเอง
น้องไม่กินหนูจะกิน
เอาฟุตบอลมาให้น้องเล่นเร็ว ฟุตบอลน้องอยู่ไหน ฟุตบอล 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 นู่น นู่น ไม่ดูนะ
อะไร นู่นบอลน้อง
ไหนไปตีน้องอีก
ก็เห็นมันโพสเห็นมันอยู่แหละ ขยะตรงนี้
ไปแล้วพี่ปอไปไหน
ตรงนี้เนี่ย ไม่ขยับหรอกเขารู้ว่าขยะอยู่ที่นี่
เอาไปล่วงไปได้
ดูหน้ามิสา ไปแล้ว เรียกพี่ปอเข้าไปเล่นด้วยนั่นมิสา
กินไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
พอจะรู้ไหม ถ้าหนูไม่ไปอ่ะ
มานี่เอามาเล่นตรงนี้นี่เร็วเมษา
แต่งตัวยังสวยเลย
มาเร็ว
เตะฟุตบอลกับน้องไม่ได้ แกะส้มให้น้องกินแกะส้มก็ไม่ทันน้อง น้องบอกเซ็งวัยรุ่น
เปรี้ยว
จะทันได้ไงกินเองเนาะ
กินเองเว้ย
เมษาหายโอ้เต็มจอเลย
เมษาหาย อะไรเต็มจอ
โอปอ
โอ้โห
เต็มจอเลย
โอ้กินโชว์ด้วย กินยั่วด้วยนะคะยั่วๆจากโอปอ ส้มอย่างเปรี้ยวกินได้ยังไง
ปลาหวาน
เช้า
นั่น
หวานมากๆตาหวานใช่ไหม
ขนาดเมษายังไม่กินนู่น
เมษาทำอะไร
ดูเมษาคานมา ไม่คาน
กินอะไรโยนทิ้ง
นั่น
โยนทิ้งเลย
น้องแป้งน้องแป้ง
โยน
น้องแป้ง
โยนทิ้งเลย
มันโยนแท้ๆนะมึง
โยนโยนเอาข้าม
จะมาละมากลางวันนี่มันให้กูเก็บให้มันตั้งหลายรอบมันคาบทิ้งอ่ะ
ไม่มีใครเตะด้วย
เอาละโอ้
ครับเอาโยนลูก เอาเลยลูก
ของไฟเขาก่อยัง
ยัง
ไปแล้ว
เมษา
อืม
กับฉัน
นั่นไปหลบมุมนู้นแล้ว
เดี๋ยวบังกล้องเขาสิ
ฟังกล้องน้อง
ไปแล้วเออออกไป เออ นู่น
ออกแล้วเอาบอลทิ้ง
นู่น
ออกเอาบอลทิ้งโอ้
<laughs> ขัด
ทิ้งไม่ได้
บอลหลุด
ไอ้ห่า มันรู้จริงๆนอน
มีเสียงด้วยนะคะวันนี้
วันนี้มีเสียงด้วย
นั่งทับอย่างนั้นเลยไหมจ๊ะ
ให้มันแตกไปเลยเมษาจะได้ซื้อใหม่
ฮะ หนูซื้อให้ใช่ไหม หนูซื้อให้ใช่ไหมคะ พี่แป้งจะซื้อให้เมษาใหม่นะคะ
ได้400แล้วเงินหนู
ฮะ
เอา
ไปทำอะไรได้400
เอาออกแล้วออกแล้วทีนี้เราออก
เอา
ไปเอา
ทิ้งลูกเอาทิ้ง
ไปเลย
จะไปบังกล้องทำไม
เห็นแต่ตูด
ใส่งวงก็ไปบัง
บัง
งั้นฉันไปอาบน้ำแล้วกัน
หัวใคร
ใครอย่าไปสิลูก
เห็นต้นกระถินด้วย
ต้นกระถินของน้องเมษาค่ะ
นี่ค่ะ แล้วจะดันมาทำไมล่ะคะ
โชว์ต้นกระถินน้องเมษา
ชูอย่างนั้นบ่
ถอยออกไปหน่อยค่ะ
ไปไกลๆหน่อยสิลูกมันหัวขาด
ไอ้นั่นด้วยมันผิดทาง
<laughs> วิดทาง วิดทาง
อยากโชว์นะคะแต่ถือ
ไม่เป็น
ผิดข้าง
นี่ค่ะ
อะไรนี่
อะไรคะ
อะไรนี่
ทางกระถิน
ของใครคะ
ใครครับ
ของ
เมษา
มาจากไหน
มาจาก
นครสวรรค์
นครสวรรค์ ได้ค่ะบางน้อง ไปได้แล้วค่ะ
ไปได้แล้วค่ะบางน้องค่ะ
อะไรนะ
ต้น
ต้นกระถินบางเมษานิดเลย
เสงมันเข้านะ
บอลมันไปไหนอะ
บอล
เอา
เอา
บอลออกตั้งแต่เมื่อไหร่
ชาทิ้งไปตรงไหน
มัวแต่โชว์โคนกระถินอยู่นั่นเลย
ฝากรถลงหรือเปล่า
มัวแต่โชว์ต้นกระถินนะคะบอลหายนะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม FC ทุกท่าน ถ้า FC ท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์บ้านของน้องเมษานะคะ ติดต่อได้ที่แม่สาวนะคะ
นู่นฝั่งนู้น
สุดตีนอย่างนี้นะ
ดูมาทางนี้แล้วเมษาเร็วมองไม่เห็นเลย ตุ้ม อะไรอะอะไรอะ
ยุ่งจังเลยเขาว่ะ
ตุ้ม
ทิ้งจนได้เป็นเด็กน้อยเอาของทิ้งต่อ
เอามานี่แล้วเมษา
ไม่มีใครเล่นด้วย
มาเล่นตรงนี้
ต้นกระถินของน้องเมษาจะมีของแม่แม่ FC ด้วยนะคะจาก ต่างประเทศด้วยนะคะ
เมษา
แล้วก็ที่ไม่ประสงค์ออกนามอีกหลายท่านนะคะ
เมษานครสวรรค์
ค่ะเรา
เมษาอยู่สุรินทร์ไม่ใช่เหรอ
ท่านละ
เออ
เอาละ
ดุมเดี๋ยวล้ม
โอ้ มันจะรอดไหมลูก
แข็งแรงพอ แข็งแรงพอ
มันจะรอดไหมล่ะครับ เล่นแบบนี้ครับ
เอายับเลยเมษางับ
โอ้มันถ่ายรัวๆได้นั้น
ไป เอา
ไปเร็ว
ให้พี่ปอเก็บ
พี่หมุนไม่ทันแล้วเนี่ย หมุนไปเดี๋ยวก็
แม่เวียนหัว โอ้ย
ด้วย
โอ้ยเอาแล้วเมษาดีด
เออ
เอา
เอาเลย
เอาเข้าไปนู่นเลยเดี๋ยวจะว่าลงแบบ
เอา บอกแม่พลอยเตะด้วยสิลูกไปแล้วชนตุ้ม
ไปแล้วไปแล้ว ตุ่มโอ้ยชนเสาโอ้ยจะไปไหน
มุนไปดู
ไปแล้วไป
เอา
เยี่ยมเก็บให้น้อง
สิ
เงียดเงียด ไปไปอย่าไปอย่าไป
ไปแล้ว
อย่าไป
เดี๋ยวไปไหน
นะคะถ้าเกิด FC ท่านใดชอบใจสนใจคลิปนี้นะคะติดต่อได้ที่แม่สาว <laughs> ไม่ใช่นะคะ
ติดต่อไปทำไมครับ
ติดต่อที่แม่สาวทำไมคะ
ติดต่อให้แม่สาวไปถ่ายทุกรูปเลย
เฮ้ย ออกออกออก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เร็ว
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ